ฮัลโหล สวัสดีทุกคนจากไอซ์แลนด์ค่ะ พอดีน้องหญิงไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาค่ะ มาดูกันนะคะ ถ้าว่าเรามีเงิน หนึ่งหมื่น โครนาหรือ สองพันห้าร้อย บาทที่ไอซ์แลนด์ เราจะได้อะไรมาบ้างนะคะ น้องหญิงไปมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ หลังจากยิมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยได้มาม่ามาสองห่อ มาม่ายำยำค่ะ แล้วก็ไอคุกกี้ของสามีค่ะ ช็อกโกแลต แครกเออไม่ใช่คุกกี้มันเหมือนกับบิสกิตสักอย่างนะ แต่เคลือบช็อกโกแลต แล้วน้องหญิงได้ ไอ้นี้ไอ้ cocoa powder นะผงโกโก้ออร์แกนิกมากล่องหนึ่งค่ะ แล้วก็ ราสเบอร์รี่กล่องหนึ่ง เกรปฟรุตค่ะลูกหนึ่ง แล้วก็ชีส สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โปรตีนเนี่ยค่ะหนึ่งกล่องนะคะ แล้วก็หัว radish สีแดงเนี่ยสองถุง แล้วก็ได้พาสเล่มาหนึ่งกอค่ะเนี่ย อันนี้คือเดี๋ยวเอาส่วนยอดใบมันกินแล้วก็รากเอาไปฝังปลูกต่อค่ะ แล้วก็ได้แครกเกอร์ค่ะเนี่ยหนึ่งถุงเล็ก ของน้องหญิงค่ะ แล้วก็ได้ Icelandic โดนัทของสามีหนึ่งถุงค่ะนี้เรียกเคลนู Icelandic โดนัทนะคะ แล้วก็ได้แคลเซียม แมกนีเซียม และวิตามินซีมาอย่างละโหลดนะคะ แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์หนึ่งถุงค่ะสองร้อยสิบกรัม ถั่วพีแคนหนึ่งถุง แล้วก็อัลมอนด์หนึ่งถุงค่ะเนี่ย แล้วก็น้ำยาล้างจานหนึ่งขวด อันนี้เป็นงาค่ะ งาเคลือบเหมือนกับขนมตุ๊บตับบ้านเรานะ เคลือบไอช็อกโกแลตค่ะ น้องหญิงได้มาถุงหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็น soda water นะคะ เป็นน้ำโซดากลิ่นเลมอนมะนาวของสามีสองป๋อง แล้วก็ Diet Coke สองป๋อง แล้วก็ได้กระเทียมมาม้วนหนึ่งค่ะเนี่ย กีวีหนึ่งลูก อะโวคาโดสองลูก แล้วก็เลมอนสามลูกค่ะ แล้วก็มะนาวสี่ลูก เนี่ยค่ะ ทั้งหมดบนโต๊ะที่น้องหญิงทำให้ดูเนี่ยค่ะเนี่ย ไม่มีเนื้อสัตว์เลยเห็นไหมคะเนี่ยไม่มีไก่ไม่มีหมูไม่มีกุ้งไม่มีอะไรสักอย่าง เพราะตอนนี้ข้าวของขึ้นราคาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะ เงิน สองพันห้าร้อย บาทค่ะเนี่ย ได้เท่านี้แหละค่ะ ที่น้องหญิงซื้อมาวันนี้เพราะว่ามันเมื่อกี้มันทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า โครนาก็ตกอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนะคะ มาแบ่งปันกันเล็กๆ น้อยๆค่ะ เพื่อส่งรอยยิ้มความสุขค่ะเนี่ยค่ะ ชีวิตต่างแดนค่ะ คิดถึงทุกคนสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ